สวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะ
สำบายดีครับพี่น้องครับอ่ะมาพอพี่พอน้องมื้อนี้กับบรรยากาศ โอ้ครึมดิพี่น้องนะครับครึมมาหลายมือแล้ว แต่ว่าบ่ตกจักเทีย นะครับเอา นะครับบ่หลายใหญ่ห้างนะครับนำเอา Isuzu NPR นะครับ115 แรงตัวนี้ เวอร์ชันพิเศษนะครับมื้อนี้นะครับ เป็นตัว ID ไง นะครับเป็นตัว ID โตนะครับรถรุ่นนี้มี 200 คันในประเทศไทย นะครับตอนนี้อาจจะเหลือบ่ถึงนั่นดอกนะครับเป็นอีซูซุตัวแรกๆนะครับเป็น115ตัวแรกๆนะครับเป็น ID ใหญ่นะครับเป็นตัว ID ใหญ่นะครับพี่น้องนะครับ F หลังนะครับ F หลังแล้วนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวราคาเท่าไหร่คะป๋า
เกียร์ล็อกนะครับโอ้ยขายบ่แพงนะครับ230,000 บาท ขายในราคา 230,000 บาทนะครับได้มาถือขายถึก นะครับได้มาแพงกับขายแพงนะครับตามสภาพตามราคานะครับพี่น้องเอานะครับภาษี68 นะครับปี68อ่ะฝนมันสีลูกเม็ดตัวนี้ไหม
ค่ะ ฝนจะตกแล้วเด้อค่ะ
สีสันวันนะนะครับเจ้าของเดิมเพิ่นเก็บมาทีหนึ่งแล้วนะครับเพิ่นเก็บมาแล้วนะครับ เดิมนะครับไฟเลี้ยวนะครับซ้ายขวาเดิมจากโรงงานเลยนะครับพี่น้องบ่เคยเปลี่ยนบ่เคยแกะมาก่อนนะครับเป็นเกียร์ล็อกนะครับเสือลาย นะครับเป็นเกียร์ล็อกเสื้อลายนะครับพี่น้องเอาเบิ่งน้ำกันนะครับสีสันวันนะนะครับกับพ่อเบิ่งได้เพราะว่า IP เราเก็บมาทีหนึ่งแล้วนะครับเจ้าของพ่อเราเก็บมาทีหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
เก่าอยู่ดอกเฒ่าอยู่ดอกนะครับ แต่ว่า
อืม
เฒ่าแต่แขวแอลยังดีคือผู้เว้านี่แหละ
เหรอ
แม่นบ่เกะบ่เสียถามตากล้องมันก็ได้เฒ่าแต่แขวแอลยังดี
จักแล้วฉันก็บ่ ก็ถามเมีย เดี๋ยวข้อยสิไปถามเมียเจ้าเบิ่งอยู่
เอานะครับ เบิ่งเก๋งภายในน้ำกันครับพี่น้องนะครับ เก๋งภายในนะครับ นะครับเฒ่าแต่แขวแอลยังดีได้นะครับ พี่น้องนะครับ อยู่ครบทุกอย่างนะครับ กระจกขึ้นลงมาตรฐานนะครับ ปกตินะครับ รถจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นบ่ต้องสืบขันมาจากบ้านไผ่นะครับ พี่น้องนะครับพระเจ้า
เบิ่งภายในกันเนาะค่ะ
นะครับภายในนะครับ กับประมาณนี้นะครับ พี่น้องตัวนี้มีแตกนะครับเด้อนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ตัวนี้มีแตกจุดหนึ่งนะครับบ่เป็นหยังนะครับ ไม่เป็นอุปสรรคกับการใช้งานนะครับข้างในนี่นะครับ
บ่ทันได้ล้าง
บ่มีผุ นะครับ ไม่ผุนะครับกดตุกล่างมือเช้านี่ก็ล่างบ่ทันได้ดีดอกบ่ทันได้แห้งบันไดนะครับ พี่น้องอ่ะ ยางหนานะครับยางหนาเป็น825 R16 นะครับเป็น825ขอบ16นะครับเป็น Bridgestone นะครับเป็นยาง Bridgestone นะครับเผาหนาเผาเดิมนะครับเผาเดิมนะครับขอบกระบะ นะครับขอบกระบะเป็นกระบะริมใหญ่แล้วนะครับเป็นกระบะริมใหญ่ นะครับสเปคเดียวกันกับบักสังลุยนะครับเป็นกระบะริมใหญ่นะครับ คอกไม้ประดู่ทั้งยวงนะครับคอกไม้ประดู่ตรงไม้ประดู่นะครับเป็นคอกเป็นตรงไม้ประดู่รถคันนี้ใช้ไม้ประดู่ทั้งคันนะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับแบตเตอรี่ใหม่เบรกเสริมหม้อลมแล้วเรียบร้อยนะครับเสริมหม้อลมมีซาลาเปาให้พี่น้องแล้วเรียบร้อยคัสซี่ใช้คำว่าสวยมากนะครับคัสซี่สวยมากนะครับเสริม รางขั้นบนนะครับไอ้ว่างทับคัสซี่คือตัวบนนะครับเขาจะใส่รถย่างฉลาด นะครับตัวตรงตัวนี้ตรงตัวนี้เป็นไม้ประดู่แล้วนะครับตรงตัวนี้เป็นไม้ประดู่แหนบเสริมมาเรียบร้อยนะครับแหนบเสริมมาเรียบร้อยนะครับเครื่องไทยเป็น F แล้วนะครับ F นะครับตัวแท้ของ Isuzu นะครับ Isuzu นะครับของแท้ต้องมีตรา Isuzu เป็นสำคัญนี่นะครับพี่น้อง ยาวมาเบิ่งน้ำกันนะครับ พื้นเป็นพื้นไม้นะครับพื้นนี่เป็นพื้นไม้ประดู่นะครับเดี๋ยวคนตุกเปิดให้พี่น้องเบิ่ง
เปิด
ง่ายๆมันจะเห็นชัดเจนอย่างเกียมันคือแกงมะบูมือนี่ นะครับเป็นพื้นไม้นะครับไม้นี่เป็นพื้นไม้นะครับเหล็กฉากใช้ด้วยกันรถคันนี้มีเหล็กฉากอยู่น้ำกัน1 2 3 4 5 6 7อยู่ด้วยกัน14ตัวสองข้างเป็นเหล็กฉาก14ตัว คอกไม้สวยๆครับพี่น้องนะครับคอกไม้ย่างสวยๆเลยนะครับอ่ะ ยาวมากนะครับ ยางหลังก็เป็น Bridgestone นะครับยางหลังก็ Bridgestone ยางหน้าก็ Bridgestone นะครับพี่น้องอ่ะ นะครับ เบิ่งน้ำกันนะครับพี่น้องนะครับ หมอพักเป็นของเสียไพบุญจากอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะครับ จากจตุรัสเด้อ นะครับหมอทอพักทอยเสียนะครับพี่น้องนะครับถังน้ำมันบ่มีห้อยกระแทกกระทัน นะครับยังอยู่สภาพเดิมนะครับพี่น้องนะครับกองดักน้ำนะครับกองดีเซลนะครับกองดักน้ำกองดีเซลกองอากาศอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับอยู่ตำแหน่งเดียวกันนี่คือแบบฉบับของรถหางแท้นะครับนี่นะประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับ กะประมาณนี้นะครับเก่งภายในนะครับอยู่ครบทุกอย่างนะครับอยู่ครบทุกชิ้นนะครับ นี่ละเท่าใต้แขวแอลยังดีคือเขาว่าเอา
สวยอยู่นะ
นะครับสวยปะ
สวยอยู่ค่ะ
โอเค
เรือพอใส่นะคะน้อง
นี่นะครับเป็นขอบเป็นริมเป็นสันก็ถือว่าพอใส่นะครับในราคา เบสิกถือๆซ้ำนี่
ในราคาส่ำนี้นะคะ
นะครับเอาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเครื่องยนต์นำกัน
เอายกเครื่องยนต์ยกเบื้อง
บ่หนักนี่เก๋บ่หนักบ่หนักบ่ต้องจับน้ำข่อยก็ได้ทำทานะเจ้าเนาะ
อ่ะ ดีเอาบ่หนักตัวนี้ไหมค่ะ บ่หนักค่ะบ่หนักพี่น้อง
<laughs> บ่หนักบ่หนัก นะครับรถตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง 4BD 1 แท้ 100% นะครับแต่ว่าพี่น้องเห็นคือสีแปลกๆนะครับนี่นะครับเป็น ID โตนะครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง ID โตหัวฉีดเตี้ย นะครับเป็นของนอกแท้1,000,000%รถตัวนี้มีนำเข้านะครับ200 คันนะครับนำเข้าหัวลากคัสซี่มาจากญี่ปุ่นของแท้นะครับ แฟนพันธุ์แท้เขาจะเอิ้นบักโกโบริบักนี่นะครับเป็นบักญี่ปุ่นแท้บักโกโบริเป็นรถห้างญี่ปุ่นนะครับเป็นรถห้างไทยแต่ว่านำเข้าหัวลากคาซี่จากญี่ปุ่นนะครับพี่น้องนะครับเป็นเครื่อง 4BD 115 แรงของแท้แน่นอนนะครับเป็น ID โตนะครับโกตุกกาเว้าเลยตั้งแต่โกตุกนำเสนอให้พี่น้องได้เห็นในระยะเวลา 5 ปี นี่คือขั้นที่2นะครับที่โกตุกได้มานี่คือขั้นที่2ครับพี่น้องนะครับขั้นแรกก็ขายให้ หมู่กันกับลูกไส้นะครับไปอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามบ้านเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ขายไปรถคันนั้นขายไปแค่200,000ตอนนี้นะครับเจ้าของเล่าบอกว่ามีคนมาให้เล่า250,000นะฮะคันนั้นนะครับพี่น้องนะครับโกตุก อันนี้เป็นคือขั้นที่2นะครับบ่ควรพลาดนะครับสำหรับพี่น้องสายแบกสายบรรทุกนะครับสายลุยนะครับนำไปใส่การใส่งานนะครับไม่ควรพลาดนะครับกับราคาอยู่ที่ 230,000 บาทเท่านั้นสามารถเราจะต่อรอง
113นะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงน้ำกัน
อ่ะ
นะครับไม่ควรพลาดไม่ควรพลาด
เอาไปทางนั้นบ่ ไปทางนั้นเลยค่ะ
เอาไปทางนั้นก็ได้เก๋เอาข้ามไปทางนั้นก็ได้มาอยู่ไกลข่อยเลยข่อยแหง่เจ้าได้
เออ ออกไปทางนั้น แหย่ฉันถอด
นะครับ เครื่องนี่แห่งคอรอครับพี่น้อง นะครับแห่งเพราะมันตายตั้งแจน เอา นะครับ ผมรวยรวยรวยครับพี่น้องปกติดีทุกอย่าง ดีแล้วเราได้แขวยาวยังดี แต่ละหน้าเบิ้ง ครับ เอา หมดไปสักก้อนครับพี่น้องนะครับ ในราคานี้นะครับพี่น้องสามารถเว้าจาพูดคุยต่อรองกันได้นะครับกับ เจ้า 4BD1 นะครับ ID โตนะครับพี่น้องเคยใส่นะครับจากปากการันตีจากคนที่เคยใส่นะครับบอกต่อกันมานะครับพี่น้องตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ดีที่สุด นะครับในบรรดา 115 NPR นะครับพี่น้องแต่ว่ามันมีบ่หลายนะครับโชคดีโกตุกไดมานะครับจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับได้เพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับเอาเดี๋ยวเอาหัวลงก่อน เอาหัวลงก่อน นะครับ นะครับหุ่นทรง รูปรอยยืนงามเลยพี่น้องนะครับรถคันนี้นะครับยืนสวยนะครับบ่มีหม่องผุนะครับพี่น้องนะครับหัวกับบ่ผุนะครับกระบะกับบ่ผุ คัสซี่กับบ่ผุนะครับพี่น้องนะครับสวยในแบบมิติของเขานะครับเฮากับบ่ไปเปรียบเทียบกับรถราคา4-5 แสนเพิ่นนะครับเด้อนะครับรถขายกันในราคา200,000ต้นๆนะครับก็พิจารณาเบิ่งเอานะครับให้พี่
23 23 นะคะเนาะ
230,000นะครับพี่น้องนำไปใส่ไปสอยนะครับสายแบกสายบรรทุกนะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยไร่มันสำปะหลัง
ค่ะ
นะครับสามารถเว้าจาพูดคุยต่อรองกันได้ในราคา 230,000 บาทเท่านั้นครับไอ้ นะครับ นี่ละเขาว่านะครับเท่าตะเขียวเอวยังดี
เออ ยังดีค่ะ
แม่นว่าแก
แม่นค่ะ
ว่าเสียถามตากล้องมึงโลดอันซุ่มเท่าตะเขียวเด้ <laughs> อ๋อนะครับสำหรับผู้ใดสนจิตสนใจนะครับผู้ใดไว้ผู้นั้นได้นะครับ
เบอร์โทรติดต่อนะคะเบอร์โทรติดต่อ
บ่ได้มาบ่อยนักนะครับในรอบ5ปี
ค่ะ
นี่คือคันที่2นะครับกาบอกเลยนี่คือคันที่2ในรอบ5ปีนะครับสามารถบอกจาพูดคุยต่อรองกันได้แต่ว่าข่อยบ่ลดหลายนะครับชั่วโมงนี้ข่อยก็เปิดบ่สูงแต่ว่ากะบอก
เบอร์โทรติดต่อด้วยค่ะ
ลดหลายคือกันครับพี่น้องนะครับสนจิตสนใจกับกิ้งก้างกับเบอร์โทรศัพท์ 0854468176 ครับพี่น้อง 0854468176 ครับนะครับ บ้านอยู่อูเศร้านะครับอยู่บ้านเหล่าโพหมู่ที่5ตำบลหนองกรุงสวรรค์อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ สนจิตสนใจกับกิ้งกลางมาบอกกันนะครับพี่น้องนะครับก็นำเสนอให้พี่ให้น้องนะครับหรือไม่อาจจะข่อยอาจจะใส่หมวกให้อีกก็ได้นะครับเบื้องวันนะครับพี่น้องนะครับเฮ้ยจังสีสวยเหรอเกะ
สีสวยแล้วคลาสสิกพร้อมแล้วค่ะ
อ๋ออย่างนี้สวยแล้วใช่ไหมมันเป็นหลังคาหน่อยแบบนี้มันก็สวยแล้ว
เออแม่น เพราะเขามีหลังคาหน่อยพร้อมค่ะ
พอมันมีหลังคาโชว์ความรอของเขาเอ้า สำหรับมื้อนี้พ่อพี่พ่อน้องไปเพียงสมีสกอนขอกล่าวข้อว่าสำบายดีครับ